คุณเคยได้ยินเสียงที่ไม่ควรมีอยู่จริงไหม เสียงที่ไม่ใช่ของคนเป็น เสียงที่ทำให้ทั้งฝูงชนหยุดหายใจ และเปิดประตูสู่อดีตอันดำมืดที่ถูกฝังไว้ใต้เวทีไม้เก่า เด็กหญิงคนหนึ่งยืนเพียงลำพังบนเวที แต่สิ่งที่เปล่งออกจากปากเธอ ไม่ใช่เสียงของเธอเลย เสียงนั้นเปลี่ยนทุกคนในสนาม และเผยความจริงที่ไม่มีใครกล้าพูดถึงมานานหลายสิบปี เรื่องนี้ไม่ใช่แค่เรื่องผี แต่มันคือเสียงที่เปลี่ยนหัวใจคนทั้งเมือง ถ้าคุณกล้าฟังอย่ากดข้ามแม้แต่วินาทีเดียว เปลี่ยนไปอีกครั้ง มันไม่ใช่เสียงของเด็กหญิง ไม่ใช่เสียงของชายหรือหญิงที่มีชีวิต มันคือเสียงกรีดร้อง กรีดลึกลงในจิตใจของทุกคนที่ได้ยิน เสียงนั้นสะท้อนก้องเหมือนมาจากผนังทั้งสี่ทิศ ไม่ใช่เสียงเดียว แต่เป็นหลายเสียง เด็กหลายคน ผู้คนเริ่มกรีดร้องกลับ บางคนปิดหู บางคนล้มลงกับพื้น สายลมเริ่มพัดแรง เศษใบไม้หมุนวลขึ้นสู่ฟ้า เสียงร้องจากปากเด็กหญิงไม่หยุด น้ำตาไหลอาบแก้มเธอ แต่ดวงตายังคงจ้องตรงไปยังชายคนนั้น เขาทรุดตัวลงกับพื้น มือปิดหู ร้องว่าหยุดได้โปรดหยุด แต่ไม่มีใครได้ยินเขา เสียงอื่นกลบทุกสิ่ง แผ่นดินสั่นไหวเบาๆใต้เท้าทุกคน เหมือนมีบางอย่างกำลังตื่นขึ้นจากใต้พื้น เด็กหญิงเริ่มเดินลงจากเวที ช้าช้า มั่นคง ฝูงชนแหวกทางให้เธออย่างเงียบงัน ไม่มีใครกล้าขยับ ไม่มีใครกล้ามองตรงๆ เมื่อเธอเดินผ่าน อากาศรอบตัวเธอเย็นจัดจนเกิดไอน้ำในลมหายใจ กลิ่นเหล็กสนิมแรงขึ้นเรื่อยๆ ชายคนนั้นยังนั่งกอดเข่าบนพื้น ดวงตาเบิกกว้างเหมือนเห็นบางอย่างที่คนอื่นมองไม่เห็น เด็กหญิงหยุดตรงหน้าเขา เสียงจากเธอหยุดลงทันที ความเงียบเข้าครอบงำทุกอย่าง แม้แต่เสียงลมก็หายไป จากนั้นเธอเอื้อมมือไปสัมผัสไหล่ของเขา ทันทีที่ปลายนิ้วของเธอแตะลง ชายคนนั้นกรีดร้องสุดเสียง เสียงร้องไม่ใช่เพียงความกลัว แต่เป็นความเจ็บปวดที่แทรกเข้าถึงกระดูก เขาทรุดลงไปอีก ร่างกายสั่นสะท้านเหมือนถูกแรงบางอย่างบีบรัด ทุกคนยืนตะลึง บางคนพยายามจะวิ่งหนี แต่เท้ากลับหนักเหมือนติดอยู่กับพื้น เด็กหญิงโน้มตัวลงใกล้ กระซิบถ้อยคำบางอย่างเบาๆข้างหูของเขา ไม่มีใครได้ยินชัด แต่ชายคนนั้นหยุดดิ้นทันที ดวงตาเบิกกว้าง นิ่ง แล้วร่างของเขาก็ล้มลงช้าๆ แน่นิ่งไปกับพื้น ฝูงชนเริ่มกระซิบกระซาบ มีเสียงถามว่าเขาตายหรือไม่ แต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปดู เด็กหญิงเงยหน้าขึ้น ใบหน้าของเธอสงบนิ่ง ราวกับไม่เคยเกิดอะไรขึ้นเลย ลมหายใจเธอสม่ำเสมอ มือเล็กปล่อยลงข้างตัว และเธอก็หันหลังกลับ เดินผ่านฝูงชน ฝีเท้าช้า สม่ำเสมอ ฝูงชนขยับเปิดทางให้เธออีกครั้ง ทุกสายตามองตามเธอ ไม่มีใครเอ่ยถาม ไม่มีใครกล้าเอ่ยชื่อ แม้แต่สายลมก็ยังนิ่งสงบ เมื่อเธอเดินหายไปหลังแผงต้นไม้ เสียงนกก็กลับมาร้องอีกครั้ง แผ่นดินหยุดสั่น อากาศเริ่มอุ่นขึ้น แต่ไม่มีใครลืมสิ่งที่พวกเขาได้ยิน หรือสิ่งที่พวกเขาได้เห็นในดวงตาของเธอ แต่ละคนยืนอยู่นิ่งนาน เหมือนเวลาหยุดเดิน บางคนเริ่มหันไปมองหน้ากัน คำถามเต็มไปหมดในสายตา แต่ไม่มีใครพูดออกมา ชายคนนั้นยังนอนนิ่งอยู่ที่เดิม ใบหน้าซีดเผือด ริมฝีปากยังค้างอยู่ในท่าร้อง ไม่มีเสียงหัวใจไม่มีลมหายใจ ในมือของเขาภาพถ่ายใบนั้นยังคงอยู่ ผู้หญิงคนหนึ่งเดินเข้าไปใกล้ ช้าๆเหมือนกลัวว่าอะไรบางอย่างจะตื่นขึ้นมาอีก เธอก้มลงหยิบภาพขึ้นมาดู แล้วสีหน้าของเธอก็เปลี่ยนไปทันที ซีดเผือดเหมือนชายคนนั้น เธอกระซิบชื่อของเด็กชายในภาพ ชื่อเดียวกับที่เคยเป็นข่าวเมื่อยี่สิบปีก่อน เด็กชายที่ไม่มีใครพบ ไม่มีศพไม่มีร่องรอย แค่หายไปจากโรงเรียนหลังเลิกเรียนวันหนึ่ง และครูคนสุดท้ายที่อยู่กับเขาในวันนั้น ก็คือชายที่นอนนิ่งอยู่ตรงนี้ ฝูงชนเริ่มแตกกระเจิงทีละคน ไม่มีใครพูดอะไร ไม่มีใครอยากอยู่ตรงนั้นต่อ แต่คำถามยังคงติดค้างในอากาศ เด็กหญิงคนนั้นเป็นใคร เธอรู้ได้อย่างไร และเสียงที่ออกมาจากปากของเธอ เป็นเสียงของใครกันแน่ บางคนบอกว่าเป็นเสียงของวิญญาณ บางคนบอกว่าเป็นเสียงแห่งความทรงจำที่ไม่มีวันลบเลือน แต่ไม่มีใครกล้ายืนยัน เพราะตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ไม่มีใครเคยเห็นเด็กหญิงคนนั้นอีกเลย แต่บางคืน เมื่อหมอกลงจัด และลมพัดผ่านสนามโรงเรียนเก่า ชาวบ้านละแวกนั้นเล่าว่า พวกเขาได้ยินเสียงเด็กผู้หญิงร้องเพลงเบาๆ เสียงนั้นไม่ไพเราะนัก แต่มันเต็มไปด้วยความเศร้า และคำร้องแปลกประหลาดที่ไม่มีใครเข้าใจ บางครั้ง ไฟในห้องเรียนห้องหนึ่งจะเปิดขึ้นเองในยามค่ำ ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ข้างใน ในห้องนั้น ผนังมีรอยขีดเขียนที่ไม่มีวันลบออก เหมือนถูกกรีดไว้ด้วยเล็บหรือของมีคม เป็นคำซ้ำๆที่เขียนทับกันหลายชั้น ชื่อของเด็กชายคนนั้น ชื่อของชายผู้ล้มลงต่อหน้าฝูงชน และชื่อหนึ่งที่ไม่มีในทะเบียนนักเรียน ชื่อของเด็กหญิงที่ไม่มีใครจำได้ว่าเคยเรียนที่นี่ แต่ในภาพถ่ายเก่าๆใต้เวที ในกรอบไม้ฝุ่นจับแน่น มีใบหน้าของเธอ ยืนอยู่หลังสุดของแถวเด็กๆในกิจกรรมเมื่อหลายสิบปีก่อน ยิ้มบางๆที่ริมฝีปาก และดวงตาที่จ้องตรงมาที่กล้อง เหมือนรู้ว่ามีคนจะมองภาพนั้นในวันหนึ่งข้างหน้า ภาพนั้นไม่มีใครกล้าย้ายหรือเผาทิ้ง เพราะทุกครั้งที่มีคนแตะมัน เสียงนั้นจะกลับมาอีกครั้ง เสียงที่ไม่ใช่ของคนเป็น เสียงที่ทำให้ทั้งห้องเย็นเฉียบในพริบตา เสียงที่ไม่มีวันลืม เสียงที่เคยทำให้ทั้งฝูงชน ตกตะลึง ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา โรงเรียนเก่าถูกปิดตาย ประตูรั้วถูกคล้องด้วยโซ่สนิมหนา แต่เด็กบางคนยังเล่าว่า พวกเขาเห็นเด็กหญิงในชุดกระโปรงยาวเดินผ่านรั้ว เข้าไปในสนาม แล้วหายไปตรงเวทีไม้ที่เคยมีเหตุการณ์วันนั้น ผู้ใหญ่บอกว่าเป็นแค่เรื่องแต่ง แค่เงาหรือภาพหลอนในหัวเด็ก แต่ไม่มีใครกล้าพิสูจน์ แม้จะผ่านมาหลายปี แม้สนามจะรกร้าง แม้ไม้กระดานจะผุพังและหญ้าจะขึ้นสูงถึงเอว แต่เวทีไม้ยังคงอยู่ ไมโครโฟนตัวเดิมยังวางอยู่ตรงกลาง แม้จะขึ้นสนิมและสายหลุดรุ่ย แต่ไม่มีใครกล้าแตะต้องมัน เหมือนมันยังรอใครบางคนอยู่ หรือบางเสียงที่ยังพูดไม่จบ คนที่ผ่านไปยามค่ำมักหยุดมอง โดยไม่รู้ตัว เหมือนมีบางสิ่งเรียกให้หันไปมอง บางครั้งได้ยินเสียงลมหายใจ แผ่วเบาอยู่ข้างหู หรือเสียงกระซิบคำหนึ่งสั้นๆ ฟังให้ดี จากนั้นก็จะได้ยินเสียงนั้นอีกครั้ง เสียงที่หนักแน่น เยือกเย็น และเต็มไปด้วยความเจ็บปวด มันพูดซ้ำๆด้วยถ้อยคำเดิมทุกครั้ง เป็นคำสารภาพ หรือคำขอความช่วยเหลือที่หลงเหลืออยู่เพียงในเสียงนั้น ไม่มีใครรู้แน่ชัด แต่ทุกคนจำได้ขึ้นใจว่า มันคือเสียงของเด็กหญิงคนนั้น เสียงที่ครั้งหนึ่ง เคยทำให้ทั้งฝูงชนเงียบลงพร้อมกัน และทำให้ความจริงที่ถูกฝังไว้ใต้พื้นเวที ผุดขึ้นมาสั่นคลอนหัวใจทุกดวงที่ได้ยิน เมื่อความจริงถูกเปิดเผยผ่านเสียงนั้น ไม่มีใครมองเวทีไม้ด้วยสายตาเดิมอีก มันไม่ใช่เพียงเวทีของการแสดง แต่มันคือแท่นบอกเล่าของวิญญาณที่ไม่เคยได้พูด ในคืนหนึ่ง ฝนตกหนักจนเสียงหยาดน้ำกลบทุกเสียงรอบข้าง แต่ชายชราคนหนึ่งกลับเดินตรงไปยังรั้วโรงเรียน เขาถือไฟฉายเก่าในมือ แสงสว่างสั่นไหวตามจังหวะฝน เขาเคยเป็นภาระโรงของโรงเรียนนี้ เขาจำเด็กหญิงในภาพถ่ายได้ จำได้ดีว่าเธอไม่เคยพูดกับใครเลย ไม่เคยหัวเราะ ไม่เคยร้องไห้ และเธอหายตัวไปก่อนเด็กชายคนนั้นเพียงสองวัน เขาไม่เคยบอกใคร เพราะเขากลัว แต่ตอนนี้เสียงนั้นทำให้เขาต้องกลับมา เขาไขกุญแจที่เก็บไว้มานาน บานประตูรั้วเปิดออกด้วยเสียงลั่น กลิ่นอับของความทรงจำเก่าพุ่งเข้าจมูก เขาเดินฝ่าหญ้าสูง ผ่านชิงช้าที่ขึ้นสนิม จนไปถึงเวที ทุกอย่างยังอยู่ที่เดิม แม้แต่ไมโครโฟนสนิมจับ เขาขึ้นไปยืนบนนั้น แล้วหลับตา ฝนยังคงตก แต่เขาได้ยินเสียงอีกครั้ง เสียงของเด็กหญิง เธอไม่ได้ร้องไห้ ไม่ได้กรีดร้อง แต่พูดช้าๆ ชัดเจน ถึงเวลาของความจริง แล้วพื้นไม้ใต้เท้าเขาก็เริ่มสั่นเบาๆ เสียงไม้กระดานครางเบาเหมือนหายใจ ชายชราก้มลง ใช้นิ้วปัดฝุ่นและหยาดน้ำฝน เผยให้เห็นรอยแยกที่ซ่อนอยู่ใต้เวทีมาตลอด รอยแยกที่ไม่มีใครเคยสังเกต หัวใจเขาเต้นแรง มือสั่นแต่เขายังคงเปิดแผ่นไม้ขึ้นทีละแผ่น จนกระทั่ง ใต้แผ่นไม้สุดท้าย มีความมืดสนิท อากาศเย็นจัดพุ่งขึ้นมาจากช่องว่างนั้น กลิ่นเน่าอับจางๆปะทะจมูก เขาหยิบไฟฉายขึ้นส่องลงไปข้างใต้ ลำแสงสั่นเล็กน้อยตามมือของเขา สิ่งที่อยู่ข้างล่างไม่ใช่แค่ฝุ่นหรือดิน แต่มันคือห้องเล็กๆ เหมือนห้องลับที่ถูกปิดตาย ผนังเต็มไปด้วยรอยขีดเขียนด้วยมือ ชื่อ วันที่ ประโยคขอความช่วยเหลือ และตรงกลางห้อง มีกล่องไม้ขนาดเท่าร่างเด็กคนหนึ่ง กล่องนั้นถูกตรึงด้วยตะปูสนิมหลายตัว ชายชราเงียบไป ไฟฉายในมือเขาส่องไปทั่ว เห็นทุกความทรงจำที่ฝังลึกอยู่ในนั้น เขานั่งลงช้าๆ ลมหายใจหนักและช้า จากนั้นเขาเอื้อมมือไปแตะฝากล่อง เสียงเดิมดังขึ้นอีกครั้งในหูของเขา ไม่ใช่จากเวที ไม่ใช่จากฟ้า แต่ดังขึ้นในใจของเขาเอง เปิดมันเถอะ เขาหลับตาแน่น มือกดแน่นลงบนไม้เก่า แล้วค่อยๆงัดฝากล่องขึ้น ตะปูหลุดออกทีละตัว เสียงแหลมของโลหะเสียดสีกับไม้ดังลอดฝน เมื่อฝาเปิดออก ลมหายใจเขาขาดห้วงไปชั่วขณะ ภายในกล่องนั้น มีร่างเล็กๆนอนอยู่ ร่างแห้งกรังเหมือนถูกเวลาเผาเงียบๆ เสื้อผ้าขาดรุ่งริ่งแต่ยังพอมองเห็นตราโรงเรียนเก่าบนนอกเสื้อ มือทั้งสองข้างถูกมัดไว้ด้วยเชือกเก่าๆ ดวงตาปิดสนิทแต่ใบหน้าสงบนิ่ง เหมือนไม่เคยทุกข์ทรมาน แต่สิ่งที่ทำให้ชายชราตัวแข็ง คือป้ายชื่อเล็กๆที่ยังห้อยอยู่บนคอของร่างนั้น ชื่อเดียวกับเด็กหญิงในภาพ เด็กหญิงที่ไม่มีใครจำว่าเคยเรียนที่นี่ เด็กหญิงที่พูดด้วยเสียงที่ไม่ใช่ของเธอ เสียงที่ทำให้ความจริงทั้งโรงเรียนต้องสั่นสะเทือน เสียงที่ฝังอยู่ในความเงียบมาเนิ่นนาน ชายชราน้ำตาไหลอาบแก้ม เขาก้มลงกระซิบเบาๆข้างกล่อง ขอโทษนะหนูต้องอยู่ตรงนี้มานานแค่ไหน เสียงฝนเริ่มซา และทันใดนั้น ร่างของเด็กหญิงในกล่องก็ค่อยๆสลายไปต่อหน้าต่อตาเขา กลายเป็นละอองแสงเล็กๆสีทองอ่อน ลอยขึ้นสู่เวที หมุนวนรอบไมโครโฟนที่ยังวางนิ่ง ก่อนจะสลายหายไปในอากาศ ทิ้งไว้เพียงกล่องว่างเปล่า และเสียงสุดท้ายที่ดังแว่วในใจของเขา ขอบคุณ จากนั้นทุกอย่างก็เงียบสนิทอีกครั้ง ไร้เสียงฝน ไร้เสียงลม แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปตลอดกาล คือความเงียบที่ไม่หลอกลวงอีกต่อไป ชายชรายังคงนั่งนิ่งอยู่ตรงนั้น ใต้เวทีที่ครั้งหนึ่งเคยซ่อนความลับอันมืดมิด ตอนนี้กลายเป็นที่ว่างเปล่า แต่ในความว่างเปล่านั้น เขารู้สึกถึงบางสิ่งที่แตกต่างออกไป อากาศอบอุ่นขึ้น แสงไฟจากไฟฉายดูสว่างกว่าก่อนหน้า หัวใจเขาเบาลง ราวกับภาระที่แบกไว้มานานได้ถูกปลดลงในที่สุด เขาค่อยๆปิดฝากล่องลง แล้วจัดวางมันไว้อย่างเงียบงัน ไม่มีพิธีรีตรอง ไม่มีการร้องไห้ แค่ความสงบที่เอ่อล้นอยู่ในความเงียบ จากนั้นเขาก็ปีนกลับขึ้นมายังเวที ยืนอยู่ตรงจุดเดียวกับที่เด็กหญิงเคยยืน มองไปรอบๆสนามร้าง แม้จะไม่มีใคร แต่เขารู้ดีว่ามีบางดวงตายังคงมองอยู่ เฝ้าดูอย่างเงียบงัน เขาโค้งศีรษะเล็กน้อย เหมือนกล่าวลา แล้วจึงเดินลงจากเวที ฝีเท้าแน่น มั่นคง เมื่อเดินออกจากรั้วโรงเรียน เขาหันกลับไปมองเป็นครั้งสุดท้าย เวทีไม้เงียบงัน แต่แสงบางอย่างทอดลงมาเป็นลำ ตรงกลางเวที เหมือนโลกกำลังฟัง ไม่ใช่ด้วยหู แต่ด้วยหัวใจ ในวันถัดมา ผู้คนพบว่ารั้วโรงเรียนเปิดออก สนามถูกเก็บกวาดเรียบร้อย และบนเวที มีเพียงไมโครโฟนที่ตั้งอยู่เงียบๆ แต่มีดอกไม้ป่าช่อเล็กๆวางอยู่ข้างฐาน ไม่มีใครรู้ว่าใครเป็นคนวาง หรือว่ามันโผล่ขึ้นมาเองจากไม้เก่าเหล่านั้น แต่ทุกคนที่เห็น ต่างรู้สึกเหมือนกันในใจลึกๆ ว่าเสียงนั้น ไม่ใช่เสียงของความกลัวอีกต่อไป แต่เป็นเสียงของความจริงที่ได้รับการรับฟังแล้ว จากวันนั้นเป็นต้นมา โรงเรียนเก่าไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เคย คนในชุมชนเริ่มพูดถึงมันด้วยน้ำเสียงที่เปลี่ยนไป ไม่ใช่เสียงกระซิบหวาดหวั่น แต่เป็นเสียงของการระลึกถึง กลุ่มนักเรียนจากโรงเรียนใกล้เคียง เริ่มเข้ามาวาดภาพบนกำแพงเก่า รูปของเด็กๆกำลังยิ้ม รูปเวทีไม้ที่ถูกแสงส่อง และรูปของเด็กหญิงคนหนึ่ง ยืนอยู่กลางเวที ถือไมโครโฟนในมือ ไม่มีใครบอกได้ว่าใครเป็นคนเริ่มวาดรูปเหล่านี้ แต่ทุกภาพดูเหมือนมีชีวิต เหมือนเล่าเรื่องที่ไม่มีคำพูดใดๆต้องอธิบาย ชายชราไม่ได้กลับมาอีก แต่บางคนเห็นเขานั่งอยู่ที่ม้านั่งข้างกำแพงในวันฟ้าเปิด มองเข้าไปยังเวทีไม้ ยิ้มน้อยๆด้วยแววตาอ่อนโยน เขาไม่พูดอะไร เพียงพยักหน้าให้กับเด็กคนหนึ่งที่เดินผ่านมา แล้วเด็กคนนั้นก็หันไปมองเวที สายลมพัดเบาๆพาเสียงกระซิบแผ่วผ่านหู เสียงอ่อนโยน เต็มไปด้วยความอบอุ่น เสียงที่ไม่มีใครลืมได้ แม้จะผ่านมาเนิ่นนาน เสียงที่เคยทำให้ฝูงชนตกตะลึง และเปลี่ยนทุกหัวใจที่ได้ฟังไปตลอดกาล คืนหนึ่ง ท่ามกลางท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาว เด็กหญิงคนหนึ่งเดินผ่านหน้าโรงเรียนเก่า เธอหยุดยืนตรงรั้วที่เปิดอ้า แสงจันทร์ส่องลอดต้นไม้ลงมากระทบผืนหญ้า เธอมองเข้าไปข้างใน เวทีไม้ยังคงอยู่ในเงาสลัว ไมโครโฟนยังตั้งอยู่ที่เดิม แต่คืนนี้มีบางอย่างต่างออกไป เธอรู้สึกเหมือนถูกเรียก ไม่ใช่ด้วยเสียง แต่ด้วยความรู้สึกบางอย่างที่ลึกมาก เธอก้าวเข้าไปในสนาม หญ้าพลิ้วไหวเหมือนยินดีต้อนรับ เธอเดินขึ้นเวที สายตาเธอจ้องไปยังไมโครโฟน มือค่อยๆเอื้อมไปสัมผัสมันเบาๆ ทันทีที่นิ้วแตะลง ลมก็พัดแรงขึ้น แต่ไม่เย็น มันอบอุ่น เหมือนโอบกอดเธอไว้ และทันใดนั้น เสียงก็เปล่งออกมาจากไมโครโฟน ไม่ใช่เสียงของเธอ ไม่ใช่เสียงที่เธอเคยได้ยินจากใคร แต่เธอเข้าใจมันทั้งหมด ในหัวใจ มันคือเสียงของทุกคนที่เคยถูกลืม ของทุกเรื่องราวที่ไม่เคยถูกพูดออกมา เสียงนั้นไม่ได้ร้องไห้ ไม่ได้โกรธ มันนิ่ง ชัด และเต็มไปด้วยแสง เด็กหญิงหลับตาฟังอยู่เงียบๆ หัวใจเธอเต้นช้าและมั่นคง จากนั้นเธอก็กระซิบตอบไปแผ่วเบา หนูจะไม่ปล่อยให้เสียงนี้หายไปอีก เมื่อเธอลืมตาขึ้น ไมโครโฟนส่องแสงเรืองอ่อนๆ เหมือนยิ้มรับคำสัญญานั้นไว้ ในความเงียบงันของสนามร้าง เสียงใหม่ได้ถือกำเนิดอีกครั้ง เสียงที่ไม่ได้มาเพื่อทำให้ใครตกตะลึงอีกแล้ว แต่มาเพื่อเตือนว่า ทุกเสียงมีค่า แม้จะถูกกลบ แม้จะถูกลืม มันก็ยังรอวันที่จะถูกฟังอย่างแท้จริง เมื่อเด็กหญิงคนนั้นเดินลงจากเวที แสงจากไมโครโฟนค่อยๆจางลง แต่ความรู้สึกในใจเธอกลับยิ่งสว่าง เธอไม่รู้ว่าเสียงนั้นมาจากไหน หรือเป็นของใคร แต่เธอรู้ว่ามันจริง มันซื่อตรง และมันฝากความหมายไว้กับเธอ วันรุ่งขึ้น เธอกลับมาพร้อมกระดาษเปล่ากองหนึ่ง เธอนั่งอยู่หน้าเวที จดบันทึกทุกถ้อยคำที่ยังดังก้องในใจ เธอเขียนด้วยลายมือของเด็ก แต่ทุกประโยคเต็มไปด้วยพลังบางอย่าง ไม่ใช่แค่เรื่องของเสียงที่เธอได้ยิน แต่เป็นเรื่องของการฟัง การเชื่อ และการกล้าจะพูด วันต่อมา เธอนำกระดาษเหล่านั้นไปติดไว้ที่รั้วโรงเรียน เด็กนักเรียนที่เดินผ่านเริ่มอ่าน ครูบางคนเริ่มสนใจ นักข่าวท้องถิ่นเริ่มตั้งคำถาม เรื่องราวกระจายออกไปช้าๆ ไม่ใช่ข่าวใหญ่ แต่เป็นกระแสเบาๆที่แผ่ไปเหมือนละอองแสงยามเช้า โรงเรียนร้างที่เคยถูกปิดตาย เริ่มถูกพูดถึงอีกครั้ง แต่ไม่ใช่ในฐานะสถานที่น่ากลัว มันกลายเป็นสัญลักษณ์ ของเสียงที่เคยถูกกลบ ของความทรงจำที่ไม่เคยถูกยอมรับ และของเด็กหญิงคนหนึ่ง ที่ครั้งหนึ่งเคยทำให้ทั้งฝูงชนตกตะลึง ด้วยเสียงที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะได้ยิน เสียงที่แม้เวลาจะผ่านไป ก็ยังไม่เคยเงียบหายจากหัวใจของผู้ที่ได้ฟัง หลายเดือนผ่านไป สนามหญ้าถูกตัดจนเรียบร้อย กำแพงโรงเรียนที่เคยเต็มไปด้วยรอยแตกร้าว ถูกแต่งแต้มด้วยภาพวาดใหม่ เด็กๆจากหลายที่เดินทางมาที่นี่ บางคนมาเพื่อดู บางคนมาเพื่อฟัง และบางคนมาเพื่อเล่าเรื่องของตัวเอง เวทีไม้กลายเป็นพื้นที่ของการพูดอย่างกล้าหาญ ไมโครโฟนเดิมยังคงตั้งอยู่ แต่ตอนนี้มีเด็กหลายคนได้ยืนตรงนั้น พวกเขาเล่าเรื่องที่ไม่เคยมีใครฟังมาก่อน เรื่องของความเงียบในบ้าน เรื่องของเสียงหัวเราะที่ไม่มีใครได้ยิน เรื่องของความฝันที่ถูกกลบด้วยความกลัว ทุกเสียงถูกรับฟัง ไม่มีเสียงไหนเบากว่าเสียงอื่น เด็กหญิงคนแรกยังคงมาทุกวัน เธอนั่งอยู่ท้ายสนาม ฟังทุกถ้อยคำอย่างตั้งใจ เธอไม่พูดบ่อย แต่ทุกครั้งที่เธอยิ้ม ผู้พูดคนนั้นจะรู้ทันทีว่า เสียงของเขาถูกเข้าใจ คืนหนึ่ง เธอยืนอยู่กลางเวทีอีกครั้ง คนที่เคยฟังเธอกลับมายืนล้อมรอบ ไม่มีเวทีสูงต่ำ ไม่มีเส้นแบ่งระหว่างผู้พูดกับผู้ฟัง เธอมองไปยังไมโครโฟน วางมือลงบนฐานเบาๆ แล้วเงยหน้าขึ้นพูด เสียงที่ครั้งหนึ่งทำให้ทุกคนตกตะลึง ไม่ใช่เสียงของผี ไม่ใช่เสียงของความกลัว แต่เป็นเสียงของความจริงที่รอวันถูกยอมรับ วันนี้เราไม่เพียงแค่ฟัง เราเข้าใจและเราจดจำ ฝูงชนเงียบ แต่เป็นความเงียบที่เต็มไปด้วยความหมาย แสงดาวเหนือเวทีเริ่มสว่างขึ้น และในสายลมนั้น ทุกคนรู้สึกเหมือนเสียงหนึ่งกำลังยิ้มอยู่ในเงามืด เสียงที่ครั้งหนึ่งเคยถูกลืม แต่ตอนนี้ กลายเป็นเสียงที่เปลี่ยนทุกอย่างไปตลอดกาล ในเช้าวันถัดมา มีใครบางคนแขวนป้ายไม้เล็กๆไว้หน้ารั้วโรงเรียน ป้ายทำจากแผ่นไม้เก่าขัดจนเรียบ มีตัวอักษรเขียนด้วยลายมือเรียบง่าย ที่แห่งนี้เคยมีเสียงที่ไม่มีใครฟัง และที่แห่งนี้เราเริ่มฟังกันอีกครั้ง ไม่มีชื่อผู้เขียน ไม่มีลายเซ็น แต่ทุกคนที่อ่านต่างรู้ดีว่าใครเป็นคนเขียน วันแล้ววันเล่าเด็กจากทั่วเมืองเริ่มมาเยี่ยม บางคนเขียนข้อความเล็กๆใส่กระดาษ พับไว้ในกล่องหน้าประตู กล่องไม้เก่าใบหนึ่งที่เขียนว่า ฝากเสียงของคุณไว้ที่นี่ ภายในไม่กี่สัปดาห์ กล่องนั้นเต็มไปด้วยถ้อยคำ ความรู้สึกที่ไม่เคยถูกพูด คำขอโทษที่ไม่เคยได้กล่าว เสียงหัวใจของคนเงียบทั้งหลาย ทุกข้อความถูกเก็บไว้อย่างเงียบงัน แต่ไม่มีแม้หนึ่งคำที่ไร้ความหมาย เสียงของเด็กหญิงคนนั้นไม่ได้กลับมาอีก ไม่มีเสียงลึกลับ ไม่มีแสงส่องจากฟ้า แต่ทุกครั้งที่ใครสักคนกล้าก้าวขึ้นเวที และพูดสิ่งที่อยู่ในใจ พวกเขาต่างพูดคล้ายกันว่า รู้สึกเหมือนมีใครฟังอยู่ในเงา ฟังอย่างเงียบ ฟังอย่างเข้าใจ และนั่นคือมรดกที่แท้จริงของเสียงนั้น เสียงที่ครั้งหนึ่งทำให้ทั้งฝูงชนตกตะลึง แต่ตอนนี้ ได้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้ใครอีกมากมาย กล้าที่จะพูด กล้าที่จะฟัง และกล้าที่จะเปลี่ยนเงียบงันให้กลายเป็นความเข้าใจ เมื่อฤดูเปลี่ยนอีกครั้ง ใบไม้สีทองร่วงโรยลงบนสนาม เวทีไม้เก่าถูกแสงอาทิตย์ย้อมด้วยสีอุ่น เสียงหัวเราะของเด็กๆดังก้องไปทั่วบริเวณ บางคนซ้อมการแสดงละคร บางคนอ่านบทกลอนออกเสียง บางคนเพียงแค่นั่งเงียบๆ แต่ทุกคนรู้ดีว่านี่ไม่ใช่เวทีธรรมดา มันคือพื้นที่ของความจริง ของความกล้า และของความทรงจำ วันหนึ่งเด็กชายคนหนึ่งที่ไม่เคยพูดในชั้นเรียน เดินขึ้นมายืนหน้าฝูงชนเล็กๆ เขาถือสมุดบันทึกเก่าในมือ มือเขาสั่นเล็กน้อยแต่ดวงตาแน่วแน่ เขาเปิดหน้าหนึ่งแล้วเริ่มอ่าน เสียงเขาแผ่วเบาในตอนแรก แต่ค่อยๆชัดขึ้น คำพูดของเขาเต็มไปด้วยความกลัวความหวังและความรักที่ไม่เคยถูกพูด ไม่มีใครขัดจังหวะ ไม่มีใครหัวเราะ มีเพียงความเงียบที่ตั้งใจฟัง เมื่อเขาพูดจบ เด็กหญิงคนเดิมยิ้มให้เขา แล้วเดินขึ้นมายืนข้างๆ ไม่ได้พูดอะไร แค่ยืนอยู่ตรงนั้น แบ่งปันความเงียบที่เข้าใจ แล้วเด็กอีกคนก็เดินขึ้นมา ตามด้วยอีกคนและอีกคน ไมโครโฟนที่เคยเปล่งเสียงจากอดีต ตอนนี้กลายเป็นสะพานระหว่างหัวใจ ไม่มีใครถูกบังคับให้พูด แต่ทุกคนรู้ว่า ถ้าต้องการพูด เสียงของพวกเขาจะไม่สูญเปล่า และถ้าต้องการเงียบ เงียบนั้นก็จะถูกเคารพ นั่นคือความเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง ที่เริ่มจากเสียงหนึ่งเสียง เสียงที่ครั้งหนึ่งทำให้ฝูงชนตกตะลึง แต่วันนี้ ได้กลายเป็นเสียงของทุกคน หลายปีผ่านไป สนามหญ้าเปลี่ยนสีตามฤดูกาล เด็กที่เคยพูดด้วยเสียงสั่นกลายเป็นผู้ใหญ่ที่กล้าฟัง เวทีไม้ยังคงอยู่แม้ผุเก่าตามกาลเวลา แต่ไม่มีใครอยากรื้อถอนมัน เพราะทุกแผ่นไม้ ทุกรอยขีดข่วน ล้วนเต็มไปด้วยเรื่องราว ทุกปีในวันที่ลมเย็นแรกพัดมา ผู้คนจะกลับมารวมตัวกันที่เวทีนั้น ไม่มีพิธีใหญ่โต ไม่มีเครื่องเสียง แค่กล่องไม้ใบเดิมที่เปิดรอข้อความใหม่ และไมโครโฟนเก่าที่ยังตั้งอยู่อย่างเงียบงัน ในวันเช่นนั้น เด็กคนใหม่จะก้าวขึ้นมายืน บอกเล่าเสียงของเขา เธอ หรือพวกเขา บางเสียงเบาจนแทบไม่ได้ยิน บางเสียงดังจนน้ำตาไหล แต่ทุกเสียงล้วนมีคุณค่า และเมื่อดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้า คนสุดท้ายจะยืนขึ้น หันหน้าไปทางเวที แล้วพูดคำเดียว ช้าชัดและมั่นคง ขอบคุณที่ฟัง จากนั้นความเงียบจะปกคลุม ไม่ใช่เงียบของความกลัว แต่เป็นเงียบของความเข้าใจ ความเงียบที่ครั้งหนึ่งเคยถูกปลุกขึ้น โดยเสียงของเด็กหญิงคนหนึ่ง เสียงที่เปลี่ยนเรื่องเล่าธรรมดา ให้กลายเป็นมรดกของหัวใจ และแม้ผู้คนจะผลัดเปลี่ยน แม้กาลเวลาจะผ่านไป เวทีเก่าหลังรั้วสนิมนั้น จะยังคงอยู่ รอเสียงต่อไป เสียงที่อาจเริ่มจากความเงียบ แต่จะจบลง ด้วยการได้รับฟังอย่างแท้จริง